ที่ผืนป่าสางแดงที่ชาวบ้านชอบเรียกขานกันเมื่อครั้งในอดีตแม้ว่าปัจจุบันจะเปลี่ยนชื่อไปแล้วเพราะว่าชื่อเก่ามันดูน่ากลัวและเกรงขามมากเกินไปจนเด็กรุ่นหลังๆแทบจะไม่มีใครจำได้ว่ามันเคยชื่อว่าป่าสางแดงมาก่อน ชื่อเดิมนั้นมันมาจากว่าในสมัยก่อนนั้นที่ป่าสางแดงเต็มไปด้วยสัตว์ป่ามากมายเหมือนผืนป่าทั่วๆไป ก็เลยมีชาวบ้านที่หากินด้วยการล่าสัตว์เป็นหลักในการเลี้ยงชีพสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากทรัพยากรในป่าไม่มีอดมีอยากด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่อย่างมากมายและตามพื้นเพที่เป็นป่าเป็นเขาเองก็ไม่มีพื้นที่จะไปทำอย่างอื่นได้นอกจากจะมีสัตว์ป่าให้ล่าอย่างอิสระมากมายไม่หมดสิ้นแล้วในป่าสางแดงเองก็ยังมีสัตว์ร้ายอยู่อย่างชุกชุมอาจจะชุกชุมและน่ากลัวกว่าผืนป่าที่ใดๆทั้งสิ้นก็ว่าได้เพราะว่ามันมีอาถรรพ์มากมายเกิดขึ้นกับสัตว์ร้ายพวกนั้นด้วย จนเรียกขานกันว่าสัตว์ผีสัตว์นรกโดยเฉพาะเสือสมิงและสางแดงในอดีตที่พรากชีวิตของชาวบ้านและพรานในสมัยนั้นไปมากมายแต่แม้ว่าต่อมามันจะถูกพรานผู้เก่งกล้าวิชาอาคมฆ่าตายไปแล้วแต่กับเสือสมิงนั่นก็ยังหลงเหลือมีให้เห็นกันอยู่บ้างผู้ที่เป็นพรานในถิ่นนั้นก็ย่อมต้องมีวิชาอาคมติดตัวกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาหรือบางครอบครัวก็อาจจะมีวิชาอันลึกลับเข้มขลังที่สืบทอดต่อๆกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเพื่อป้องกันชีวิตป้องกันครอบครัวของตนเองวิชาบางอย่างก็อาจจะไม่มีใครรับรู้มาก่อนหลังยุคที่มีสางแดงออกอาละวาดก็เลยมีแต่คนที่มีวิชาอาคมไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ก็เก่งกล้าไม่ต่างกันทั้งคนและสัตว์ป่าต่างฝ่ายต่างก็รู้เช่นเห็นชาติกัน ว่าควรจะทำยังไงและป้องกันตัวยังไงก็เลยไม่ค่อยจะเจอกับเรื่องร้ายๆอะไรนักกับพรานเจ้าถิ่นหรือชาวบ้าน มีบ้างก็แค่บาดเจ็บไม่ถึงกับชีวิตส่วนชาวบ้านที่พากันเข้าไปหาของป่าที่ไม่มีวิชาอาคมก็จะไม่เข้าป่าลึกไปมากนักจึงไม่มีอันตรายอะไรแต่หากว่ามีพรานต่างถิ่นหลงเข้ามาในป่านั่นก็ต้องเจอดีจนต้องพากันหนีกระเจิงกลับไปทุกรายหรือบ้างก็ทิ้งชีวิตไว้กลายเป็นผีเฝ้าป่าไปอีกไม่จบไม่สิ้นเป็นอยู่แบบนั้นต่อมาอีกเนิ่นนาน ต่อมาก็มีหลวงพ่อพระธุดงค์รูปหนึ่งท่านผ่านเข้าไปในป่าผืนนั้น จะว่าท่านรับรู้หรือไม่รับรู้เรื่องราวของผืนป่าสางแดงมาก่อนก็ไม่มีใครจะทราบหรือรับรู้ได้ เพราะท่านเป็นพระพูดน้อยไม่เด่นด้านวาทะโวหารใดๆแต่จะเคร่งครัดกับวัดปฏิบัติมากเสียกว่าอย่างอื่นอาจจะด้วยเหตุนี้ท่านจึงไม่เคยได้เทศนาธรรมอะไรให้ญาติโยมได้ฟังไม่ว่าจะธุดงค์ไปที่ไหนๆก็ตาม แต่หากว่าเป็นพระป่าด้วยกันแล้วจะรู้ว่าท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอด ชอบธุดงค์เข้าป่ามากกว่าจะอยู่จำวัดที่ใดที่หนึ่งนานๆแต่ชาวบ้านในแถบป่าผืนนี้อาจจะไม่เคยมีใครเห็นท่านมาก่อนเพราะท่านเพิ่งจะธุดงค์ผ่านเข้ามาเพียงแค่ครั้งแรกเมื่อเข้าไปถึงเขตหมู่บ้านท่านก็แวะปักกลดอยู่ตามชายป่าที่มีหมู่บ้านและชาวบ้านอาศัยอยู่จะได้สะดวกสบายกับการรับบิณฑบาตและตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นถึงจะออกธุดงค์ไปต่อโดยที่ไม่บอกว่าจะไปไหนชาวบ้านเองก็คงจะไม่มีใครคาดคิดว่าท่านจะเข้าไปในป่าสางแดงแต่อย่างใดเพราะต่างก็คิดกันว่าหลวงพ่อท่านเองก็น่าจะรับรู้บ้างถึงกิตติศัพท์ของผืนป่าแห่งนี้เป็นอย่างดีเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปในแถบนั้น แต่พอวันรุ่งขึ้นหลังออกไปรับบิณฑบาตและฉันเสร็จเรียบร้อยท่านก็เก็บอัฐบริขารเดินธุดงค์หายไปชาวบ้านหรือพรานในถิ่นนั้นก็ยังใช้ชีวิตกันอย่างปกติบ้างก็เข้าไปหาของป่าพืชผักสมุนไพรหรือบ้างก็เข้าไปล่าสัตว์พรานบางคนก็เดินเท้าขนเอาชิ้นส่วนสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับออกมา ไม่มีใครพูดถึงหรือสนใจหลวงพ่อพระธุดงค์รูปนั้นอีก หลวงพ่อท่านเหมือนจะยังรู้ว่าผืนป่าบริเวณไหนเป็นยังไง เดินเท้าเข้าไปยังบริเวณป่าลึกเพื่อหลีกเลี่ยงจากชาวบ้านหรือพรานที่เข้าไปล่าสัตว์ที่จะพบเจอได้เพื่อที่จะสะดวกกับการบำเพ็ญเพียรภาวนา ค่ำคืนแรกนั้นเงียบสงบสมดังที่ตั้งใจไว้จนดวงจิตของท่านดำดิ่งสงบลึกและเยือกเย็นเกิดเป็นพลังญาณสมาธิผ่านคืนแรกไปอย่างสงบไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าผิดสังเกต รุ่งเช้าก็ประทังชีวิตด้วยการหาหมากไม้สมุนไพรและเผือกมันที่หาได้โดยเฉพาะกับกล้วยป่าที่มีอยู่ในบริเวณนั้นฉันพอให้มีเรี่ยวแรงประคองกายสังขารได้ตามประสาพระป่าทั่วๆไป ตกค่ำคืนที่สองท่านก็รับรู้ได้โดยญาณบารมีสมาธิถึงสิ่งที่ท่านต้องธุดงค์มาที่ป่าแห่งนี้ว่ามันจับจ้องมองท่านอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วแต่ว่าท่านทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นหลังเสร็จธุระก็เข้าไปนั่งในกฎเริ่มบำเพ็ญเพียรภาวนาทันทีโดยที่ยังไม่ทันจะมืดค่ำ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รับรู้ได้กองไฟที่ก่อเอาไว้ต้มน้ำชาก็เริ่มมอดดับลงไปความมืดและเงียบปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่าเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างสะกดนิ่งเอาไว้แม้แต่จิ้งหรีดแมลงสัตว์ป่าน้อยใหญ่ก็ไม่กล้าจะส่งเสียงมีเพียงแค่สายลมที่พัดใบไม้ดังหวีดหวิวเบาๆให้ได้ยิน แต่หลวงพ่อท่านไม่ได้สนใจหรือรับรู้สิ่งใดๆรอบกายนอกเหนือจากจิตที่จมดิ่งอยู่ในสมาธิอันเงียบสงบอยู่แบบนั้นเนิ่นนานจนจิตจับสัญญาณบางสิ่งบางอย่างได้ถึงได้คลายออกจากสมาธิลืมตาขึ้นดู กว่าสายตาจะเริ่มชินชากับความมืดก็ครู่ใหญ่ๆถึงได้เห็นร่างของสองร่างที่ทำท่าทางกึ่งนั่งกึ่งคลานคล้ายกับสัตว์ป่าแต่ว่าร่างที่เห็นนั่นมันเป็นหญิงกับชายซึ่งก็เป็นร่างของคนที่อยู่ห่างออกไปจากกลดของท่านราวๆสัก5 วา ทั้งสองไม่สามารถที่จะเข้ามาใกล้ท่านได้ในเขตอาคมที่ท่านได้กำหนดเอาไว้ นั่นก็หมายความว่าทั้งสองหญิงชายนั่นไม่ใช่คนธรรมดาทั่วๆไป แต่ทั้งสองนั่นเป็นสมิงตามที่จิตของท่านรับรู้มาก่อนถึงได้ธุดงค์มาที่นี่ ทั้งสองต่างก็ฝึกฝนวิชาอาคมที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากฝ่ายชายเพื่อมีไว้ป้องกันตัวเหมือนกันกับชาวบ้านทั่วๆไปเพราะมีอาชีพเป็นพราน แต่ว่าวิชาอาคมนั่นมันเป็นวิชาต้องห้ามอันตราย หรือเดรัจฉานวิชา จนทั้งคู่ได้กลายไปเป็นเสือสมิง จนเกิดการกินเนื้อสัตว์ป่าที่ล่ามาได้แบบสดๆเข้าไป ในที่สุดก็ไม่สามารถจะควบคุมจิตใจของตนเองได้ให้กลับมาเป็นคนเหมือนดังปกติผ่านไปหลายปีจนกลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวโดยการฆ่าและกินเนื้อหนังของพรานที่หลงเข้ามาในป่านั่น แต่กับชาวบ้านในแถบนั้นกลับทำอะไรไม่ได้เพราะล้วนแต่มีวิชาอาคมจึงต้องหลบซ่อนตัวอยู่แต่ในป่าลึก ลายแล้วลายเล่าที่พรานหลงเข้ามากลายเป็นเหยื่อ จนล่าสุดก็คิดว่าหลวงพ่อต้องเข้ามาเป็นเหยื่ออีกรายแต่สุดท้ายมันก็ไม่สามารถจะเข้ามาทำอะไรท่านได้ มันคงจะแอบเฝ้ามองอยู่นานเพราะคงจะไม่เคยเห็นพระมาก่อนและดูท่าทางจะโมโหหงุดหงิดเอาด้วยซ้ำที่ไม่สามารถจะทำอะไรกับเหยื่อได้หลวงพ่อท่านรู้และเตรียมบางอย่างเอาไว้แล้วตามจุดประสงค์ มัดยาคาที่แช่เอาไว้ในบาตรซึ่งได้ทำน้ำมนต์เอาไว้ก็ถูกตวัดพรมไปที่ร่างของทั้งสองละอองน้ำศักดิ์สิทธิ์ลอยไปประทะกับร่างทั้งสองด้วยจิตที่แก่กล้าจู่ๆทั้งสองร่างก็ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดดิ้นทุรนทุรายอยู่ครู่หนึ่งก็ขู่คำรามพร้อมกับกระโจนโผลงพุ่งเข้ามาที่กลดของหลวงพ่อด้วยความโมโห ทั้งร่างสังขารของหลวงพ่อและอัฐบริขารของท่านแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีผ่านไปคู่ใหญ่ๆเสือสมิงทั้งคู่ก็เริ่มอ่อนล้าหมดแรงแล้วก็ถูกละอองเม็ดน้ำมนต์สาดพรมเข้าใส่อีกครั้งจนถึงกับสะดุ้งสุดตัวแล้วก็ล้มฟุบลงไปกองกับพื้นหมดเรี่ยวหมดแรงร่างกลับคืนมาเป็นชายหญิงอีกครั้งและทำท่าทางงุนงง เพราะว่ามองเห็นหลวงพ่อท่านยังคงนั่งนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ทั้งสองใช้คมเขี้ยวขย่ำจนแหลกเหลวไปเมื่อคู่หันไปดูมันกลับกลายเป็นกกกล้วยป่าที่อยู่ด้านหลังของตนเองท่าทางและจิตใจของทั้งคู่เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นด้วยฤทธิ์ของน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อท่านได้เตรียมเอาไว้รู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดีได้สติกลับคืนมาได้ก็พากันคลานเข้าไปก้มกราบหลวงพ่อเข้าถึงตัวของท่านได้นั่นก็หมายความว่าอาถรรพ์อาคมสมิงได้ถูกทำลายสลายออกไปจนหมดสิ้นหลวงพ่อท่านรับรู้ได้โดยจิตว่าทั้งคู่นั้นไม่ได้มีจิตใจชั่วร้ายตั้งแต่เริ่มแรกแต่ถูกครอบงำไปด้วยวิชาอาคมเดรัจฉานจนถึงขั้นกับฆ่าคนด้วยกันเพื่อฉีกกินเนื้อหนังยังสามารถที่จะช่วยนำพาชี้ทางสว่างให้กลับมาเป็นคนดีได้อีกครั้งนี่คือจุดประสงค์ที่ท่านต้องมาที่นั่นเพราะมองเห็นในนิมิตอยู่หลายครั้งทราบว่าทั้งคู่นั้นเป็นผัวเมียกันและก็เป็นชาวบ้านที่ท่านแวะเข้าไปปักกฎ หลังหายตัวไปก็ไม่มีใครรู้ว่าทั้งคู่นั้นหายไปไหน เป็นครั้งแรกที่ท่านแนะนำสั่งสอนในการปฏิบัติธรรมสร้างบุญบารมี เพื่อที่จะได้ลดแรงกรรมอันบาปหนาที่ฆ่าคนและกินเนื้อหนังเข้าไปหลายรายทำให้ทั้งสองผัวเมียมีความสำนึกได้ จึงได้ตัดสินใจกันว่าจะอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าต่อไป ไม่ยอมออกไปนอกป่าอีกเลยนับตั้งแต่นั้น เพื่อที่จะสละละจากทางโลกโดยสิ้นเชิง เพราะคงจะไม่มีใครจะมานึกถึงสองผัวเมียที่หายตัวไปอีกแล้ว หลวงพ่อท่านอยู่แนะนำสั่งสอนสองผัวเมียได้ระยะหนึ่งจนแน่ใจ และทำพิธีล้างอาถรรพ์ป่าครอบอาคมบริเวณที่ทั้งสองอยู่อาศัย เพื่อความปลอดภัยในภายภาคหน้า สามารถที่จะอยู่อาศัยกันได้จนสิ้นอายุไข รุ่งเช้าท่านก็ออกธุดงค์จากไปไม่ได้กลับมาที่ป่าสางแดงนั่นอีกเลย